ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ สิ่งที่คนวันจันทร์ต้องมู ถ้าไม่มูไม่ปังเตือนแล้วนะ แต่ก่อนจะไปดูไปฟังนั้นจะต้องกด subscribe ให้กับช่องก่อนนะ เพื่อเป็นกำลังใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การบูชาได้แก่ พระราหู ซึ่งเชื่อกันว่าการกราบไหว้ขอพรพระราหูนั้น เป็นการขอพรให้พ้นเคราะห์ต่างๆ และยังดลบันดาลให้เกิดโชคลาภช่วยให้การงานเจริญก้าวหน้า และเชื่อว่าพระราหูยังเป็นเทพบูชาประจำตัว เพื่อเสริมบุญบารมี ซึ่งเชื่อกันว่าการกราบไหว้ขอพรพระราหูนั้น เป็นการขอพรให้พ้นเคราะห์ต่างๆ และยังดลบันดาลให้เกิดโชคลาภช่วยให้การงานเจริญก้าวหน้า แม้การบูชาพระราหูนั้นจะสามารถทำได้ตลอดเวลา แต่ส่วนใหญ่นั้นนิยมบูชากันในวันพุธตอนกลางคืน โดยบูชาด้วยธูปดำคนละแปดดอก พร้อมทั้งถวายเครื่องบูชาซึ่งเป็นสีดำทั้งหมดแปดประการ ซึ่งแทนความหมายแตกต่างกัน ได้แก่ไก่ดำ เหล้า กาแฟดำ เฉาก๊วย ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ ขนมเปียกปูน และไข่เยี่ยวม้า องค์ที่สอง พระแม่ลักษมี เป็นเทพในศาสนาฮินดู และเป็นหนึ่งในเทพศักดิ์สิทธิ์ในสัตราพยากรณ์ที่เชื่อกันว่าเป็นเทพนารีผู้อำนวยโชค และเป็นพระชายาของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ที่ถือกำเนิดมาจากฟองน้ำ ตอนที่เทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤต โดยพระองค์ได้นั่งมาบนดอกบัว และถือดอกบัวในมือ กลายเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีจะใช้ธูป เก้าถึงสิบหก ดอก พร้อมด้วยของบูชาดังนี้ หนึ่ง ดอกบัวสีชมพู แปด ดอก หรือดอกไม้ชนิดอื่นๆที่มีสีแดงหรือสีชมพู สอง เทียนสองเล่ม สาม น้ำเปล่า น้ำอ้อย หรือนม สี่ แอปเปิลแดง จำนวน ห้าถึงแปด ลูก หรือผลไม้มงคล ห้า อย่าง ห้า กำยาน หรือเครื่องหอม อย่างไรก็ตาม ห้ามถวายสิ่งที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ และขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบเด็ดขาด องค์ที่สาม ท้าวเวสสุวรรณ เชื่อว่าผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบ และสวดมนต์ท้าวเวสสุวรรณเป็นประจำ จะเป็นการช่วยเสริมเรื่องสิริมงคล เสริมอำนาจบารมี บันดาลโชคลาภ ความร่ำรวย ทำมาค้าขายขึ้น เงินทองไหลมาเทมา อีกทั้งยังช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล ไม่ให้กล้ำกลายเข้ามา จะทำการใดก็พบแต่ความเจริญ มีความรุ่งเรือง จึงทำให้ผู้ศรัทธานิยมสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณอย่างแพร่หลาย วิธีสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง จุดธูปสักการะเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก สอง บางสถานที่จะถวายเครื่องสักการะที่เป็นผลไม้มงคลห้าอย่าง สาม ตั้งนะโมสามจบ สี่ ระลึกถึงคุณบิดามารดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา และระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ห้า ท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ เพื่อเป็นสิริมงคลช่วยเสริมดวงและโชคลาภ นอกจากนี้ทุกสายยานบารมีจะต้องควบคู่กับการสร้างทานบุญบารมีไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงค่าน้ำไฟ เติมน้ำมันตะเกียง และตลอดจนทำบุญบำรุงพระอุโบสถ หรือการสร้างพระพุทธรูปร่วมด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องของเรา อย่าลืมติดตามกันใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ